สวัสดีครับต๊ะคุงลุ่มแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็มายกยอนะครับ วันที่ เจ็ด ตุลาคม หกสาม นะครับ หายหน้าหายตาไป สองสาม วันนะครับ คือว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะ มัวแต่เปิดร้านขายไก่ปิ้งที่บ้านนะครับ โอเคครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับ มายกดูว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามีเวลายกแค่แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็มืดแล้วครับ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะ ดูตาแรกครับ
มาชม มาชมกันครับตาแรกเนาะนี่ครับบรรยากาศยามเย็นเนาะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับ
ตกแล้วล่ะ
แต่น้ำก็ลงไปหน่อยหนึ่งครับ
น้ำก็พอขุ่นๆเลยเนาะ มันมาสองวันจะมีปลาไหมเนาะโอ้โห ปลาบางตัวใหญ่ครับนี่
ปลาหมันปลาหมัน
ครับ ปลาบางตัวใหญ่ครับนี่นี่หมาก็เนาะโอ้โหผมผมโอ้
อืม
โหไปแล้วไปแล้วปลาออกต่ำแล้วพอจะมองคำสี่คำห้าคำหกคำเจ็ดคำแปดโอ้โหทำไมวันนี้มีแต่ปลาบางนะครับเนาะนี่
อืม อืม เนี่ยมาเป็นฝูงเลย
เอาเอาเอาไปเนาะ
เอาเลย อืม
ครับปลาบางตัวใหญ่กันนะครับนี่เก็บไปก่อนอุ้ย
ยังไง
นั่นอู้ ช็อตเด็ดมาแล้วครับ นี่ครับนี่ชัดไหมนี่เนาะเดี๋ยวหมอปล่อยอย่างนี้ปล่อยปลาร่วงนี่ครับปลาขาว
อืม
เอาดอกนิ้วกำห้ากำหกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไง
มาแล้วครับ
เห็นป่ะ ชัดไหม นี่ครับ ปลาดอกนิ้ว โอ้ยมาแล้วเอามาแล้ว
โอ
โอ้ยโอ้
้
ย โอ้ย อกแตกดู นี่ครับ นี่ครับดูชัดๆเอามาชัดๆเลยเห็นไหม นี่ครับ
นี่ครับบัตรนี้ได้เยอะมาก
โอ้โห หดผู้ ถ่ายตอนยกแน่นอนนะ
อืม
เราเอานี่ไป
นี่ครับมาเป็นฝูง ม่วนครับ
โอ้บอกขอได้ก็ได้เนาะบอกมาเป็นฝูงเลยเนาะ โอ้
กี่ตัวนะ
ดูยังไง อีกทีหนึ่ง ม่วนอยู่เนาะครับ ไม่ ปลาสร้อยอยู่มีปลาสร้อยด้วยด้วยนี่ เจ็บตัวลมปลาบางด้วยอ่ะ แบบ ม่วนครับม่วน
เอายก
มันมาเป็นรอบเป็นรอบนะครับ เดี๋ยวน้ำสูบน้ำปู
มาตัวใหญ่ๆครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ
โอ้โห้ อันนี้ตัวใหญ่แตกอะ
โหตาออกข้างจำเองนะน่ะ
นี่ครับปลากำลังขึ้น วาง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  โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับนี่ ไม่ใช่หรอ กำหลวงมา
ตัวใหญ่ๆครับมา อุ้ยออกไปแล้ว
โอ้อยู่ใต้จ่ามครับมันเสียดายเนาะนะ เอาใหม่
นี่ครับนี่แสงพระอาทิตย์เนาะ
ครับตกดินแล้วสวยงามครับบรรยากาศริมแม่น้ำวัง สู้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  พอบางโอ๊ต
สว่างน้อย
มาแล้วโอ้นี่ นี
นี่ครับกันสอง
่ ครับ มาสั่งเขาวาดครับวันนี้ เห็นชัดไหมอะ สั่งเขาวาดครับนี่ ครับมาสั่งเขาวาด นี่ครับสั่งเขาวาด วันนี้ก็ม่วนอยู่เนาะ ปากเลย วันนี้เราจะไม่ปล่อยปลาเนาะ
ขอให้ตัวน้องหลวง ปลาบางปลาบางตัวหลวง
ปลาบางตัวใหญ่ครับนี่ มาแล้วไหม นั่นไง
มาแล้วสังขวาสหนึ่งตัว
ครับเก็บไว้เนาะ ป้องกันการบาดเจ็บมันจะปักมือนะครับ แต่ว่ากระชังมันก็ติดเนาะ ขออุ้ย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  เนาะ จะดีแล้ว ขอขอบคุณกระชังที่ไอ้ที่ตักปลาของยายพิมพ์ฉลาดที่ส่งมาให้นะครับจาก เอส ซี ลำปางเนาะ โอเคครับ ใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนาะ เองจะ stop คลิปอ่ะเองต้องให้ฉันวางจับก่อนเก็บปลาก่อน
เอ้ย
โอ้ปลาบาง
ตัวน้อยปะ
ตัวใหญ่นั่นนี่
ตัวน้อยเปล่า
ปลาบาง ปล่อย
ไซส์มินิ อืม
โอเคครับขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้เดี๋ยวนะครับเพราะว่ามันมืดเร็วนะครับเนาะมาตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับแล้วก็ ยกไปไม่เท่าไหร่ก็ก็พอมีปลาเข้ายอบ้างนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศที่กดคอมเมนต์กดกดถูกใจกดพูดคุยคอมเมนต์กันมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันหน้าทำคลิปให้ชมใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
อ่ะอันสุดท้าย โอ้ ปลาบางเต็มเลยดูนี่ ดู
ตัวน้อยอ่ะ
ครับปลาบาง โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สรุปผลปลาอย่างนี้เนาะวันที่เจ็ดตุลาคมหกสามนะครับพอได้นะครับวันนี้ได้หลายตัวนะครับนี่หมานอยู่ ดูนี่ วันนี้ได้นักเลยครับนี่ มีปลาขาวเนาะ ปลา ปลากระจกแล้วปลาสังขวาสนะครับ วันนี้ก็ม่วนหน่อย ไปแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงเอง โอเคขอบคุณที่ตามรับชมเนาะ
อันนี้ดูโซ่ดู นี่ดูตัวใหญ่เบ้อเร่อ
อันนี้ปลาคีบยาวคีบมันยาวมีตัวเดียวเลย โอเคขอบคุณที่ตามรับชมเนาะ สวัสดีครับ